เพราะมันธรรมดาได้ละจะน้อยแล้วที่จกอีกเรื่อยๆเรื่อยๆมัน เอาเด้อน้องเด็กมันแล้วไม่ตาไล่กันนำเด็กมันแล้วไม่ตาไล่กันนำเอามาถนำมาถกรรมเด็ดมัดนำเจ้านำมาถกรรมเด็ดมาตะกัดถึงอย่ามากินนำมาถกรรมมากระทำละทำทำและจะมาลำเอาใส่กันลานางเอ้ยน้องมักงอนนำมันละสิท่าเจ้ามักซาลิสมัยเสียหะขันน้องงูเสียหะคือกันแล้วก็เจ้ามักถันทั้งคอยเสียเด้ก็เจ้ามักแปลกเสียยังตามหลังเด้อเจ้าเป็นยังเราบ่ห้ามตามแต่หยุดเด้อน้องยังไม่ได้ตู่หูตู่น้องเป็นบุญทั้งคอยเป็นบาปทั้งไงนี่สิฟ้าแต่ลาบใส่เลือดแดงแดงคอยเป็นของแข็งอาจจะเป็นของบาดกันเนื้อน้องเจ้าเป็นนักปราชญ์สิเป็นมิมที่ก็เจ้าเป็นหมีหูขนซื้อมือน้องเป็นหมีหูขนซื้อมือทั้งไงนี่สิเป็นบักขึ้นดื้อบักคือเดี๋ยวไปน้ำทางหูหนังเด้อเจ้าเป็นดังสิเป็นตดยิงเจ้าเป็นดังคอยละสิเป็นตดยิงลังเขาหูหนังปึ้งเหม็นทึบเกือบตายเหม็นทึบเกือบแต่ไปน้ำเจ้าตกไล่จำใจตกทาลานางเอ้ยเจ้าเป็นตาคอยเป็นละคนถือ เจ้าเป็นตาคอยเป็นละคนถือบัดลังเถื่อเจ้ามือถือตาปากขาดปากกระตากระสิฟาดสีฟาดของสินแล้วก็ปวงให้เต้นก็ยงเปิดหูสามมาลานางเอ้ยแม่นให้อ้ายเป็นตาก็เป็นได้คือกันได้เป็นตาก็เป็นได้คือกันใส่ดินเต็มแล้วกระดันหลังขดกังจังเอ๋ยเจ้าหลังอาบถ้อยของดีจะเป็นแง่เสียจะเป็นหลวงพ่อสิทำการทิศต่อดอกจากแง่เสียเรามาได้สิกนี้น้ำกันสร้างลางน้องมีดังทางข่อยมีลาย เจ้ามีรังทางข่อยมีลายเจ้านอนไงทางข่อยนอนความเจ้านอนสมทางข่อยนอนทึงแม่นแท่ดากเจ้าเงื้องตัวผมแห่งมักกะสิเต็กคักคักเต็กคักคักใส่เตียงจักคนขันเนื้อน้องจะเป็นรถยนต์จะเป็นจันลวดเป็นรถยนต์อ้ายสิเป็นจันลวดพ่อติดเครื่องแล้วก็จวดขึ้นลิบแปรดาวให้เจ้าได้ซ้ำมือน้ำไม่ไหวจะเป็นนายใหญ่สิบโตสิบตรีเป็นนายใหญ่สิบโตสิบตีทั้งไงนี่สิมีรีเก็บไปในพ้นวิเศษเจ้าเป็นเปรตสิเป็นเทวาเจ้าเป็นเปรตได้สิเป็นเทวาเจ้าเป็นเจ้านะยำได้เฮ็ดเหล่าหาคนมาฟาดเข่าเทิงปีบเทิงโง่ทั้งไงนี่สิเป็นพันธุรำทับหล่อเทียนก็เจ้าเป็นเอียนหมุนอยู่ในสาน้องเป็นเอียนหมุนอยู่ในสาทั้งไงนี่สิเป็นแหลมมาเสียบข้อไปออมเจ้าไปเถกอมในตัวนำเถยคอยเป็นลูกเขยเจ้าเป็นแม่เฒ่าลานางเอ้ยกันคอยเป็นลูกเขยให้เจ้าเป็นแม่เฒ่ากันย้ำเมียอยู่กำทั้งเคนี้ก็สินล่อนเดาสินล่อนเดาแม่เฒ่าแทนเมียพระฝันบันเฟือน้ำกันสร้างลาง นี่แหละเพิ่นจังได้ว่าฟังหยังกับบ่ทอฟังลำลำหยังบ่ทอลำพอมเบดเทศบ่ไหนบ่ทอเทศป้าไล่ไกลหยังกับบ่ทอไกลบ้าน ย่านหยังกับบ่ทอย่านตายสายหยังกับบ่ทอสายแน่นแค้นหยังกับบ่ทอแค้นเก่าเศร้าหยังกับบ่ทอเศร้าโศกโศกบ่ไหนบ่ทอโศกบ่ได้เมียม เสียหยังกับบ่ทอเสียงผัวโบราณกล่าวไว้ว่าเสียทองก้อนเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครเงินทองของหาได้แต่จิตใจของหายากพี่น้องนักได้ฝากผีผัวเมียดีได้ฝากไข่แรงเศร้าได้เพิ่งกัน เสียหยังกับบ่ทอเสียผัวแต่ว่าสมัยใหม่โบราณภาษิต เปลี่ยนไปหลายเติบละน้องสิริลักษณ์เสียงทอง สมัยนี้ข้าเจ้าว่ามีทองก้อนเท่าหัวเอาผัวไปเลย <laughs> ผู้ใดเห็นด้วยขอเสียงแน่ <laughs> โอ้ย บ่ได้ท่องก้อนเท่าหัวได้ท้องหัวไม่ขีดไฟก็เอาได้น้องแม่เนาะ <laughs> บ่คือสมัยก่อนดอกสมัยสมัยเพิ่นว่าเสียทองก้อนเท่าหัวมีทองก้อนเท่าหัวนี่เอาผัวไปเลยว่าซั่น อันนั้นแม่นสุภาษิตเปรียบเปยสู่ฟังมาเสียทองก้อนเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครเงินทองของหาได้แต่จิตใจของหายากพี่น้องหักได้ฝากผีผัวแม่ดีได้ฝากไข่แรงเศร้าได้เพิ่งกัน เสียหยังกับบ่ทอเสียผัวกลัวหยังกับบ่ทอกลัวบาปลาบหยังกับบ่ทอลาฟานมันหยังกับบ่ทอมันอ่อนตอนหยังกับบ่ทอตอนสิ้นปีนหยังกับบ่ทอปีนทองจ้องบนได้กับบ่ทอจ้องดูคู่หยังบ่ทอคู่ป่าน้อยก้อยหยังบ่ทอก้อยป่าขาวสาวหยังบ่ทอสาวกัน นี่หยังบ่ทอนี่สหกรณ์ เมาเรื่องนอนพี่มานอนน้ำไผ่บัวคือนอนน้ำเจ้าสาวหมอลำจังสีอุ่น คือสีอุ่นท้องหน่อยสีตุนตุนหน้าเอิกสวดสีชมคมเอามืองมจังคอยนอนแม่นบ่หมอแคนหัวแคนเนื้อ ลันนา ไอ้เจ้าไหนคือหลอนเต้นขึ้นแห้งเถอะมัน
ก็อยากได้
อยากได้
เมียน
เนี่ยกันบอกเรื่องท่านแหละคืออยากได้อยากได้ส่วนใต้หรืออยากได้ส่วนเทิง
โอ้ยก็อยากได้ส่วนใต้แล้วเนาะ
กระโปรงงามๆดีบ่
วอนี่แม่
ล่องเท่า
วอนี่
ไม่ยัง
นี่แม่
ยังเดิน
หีน
โอ้ยจะเป็นบ่งหัวจักน้องนุ่งเจ้าก่อน อย่าถืออย่าซ่าได้หลายเด้เอาเปรียบเปยสุฟังการล่ำมีหลายยุคหลายสมัยคุณแม่สมัยใหม่ก็สมัยเก่าบอกมามันเปรียบเปยสุฟังหลายอันหลายแนวสมัยนี้เอิ้นว่าหมอลำกรประยุกต์หรือหมอลำกรซิ่งสมัยก่อนนี่แม่ขั้นสิบอกเรื่องล่ำสิล่ำมาจากไสแน่หรือที่ล่ำมาตั้งแต่แผ่นดินต้องให้ไก่ต้นไม้ทอลำเทียน โอ้ยพัดลมบอกแค่ไหนมันก็โอ้ยเบอร์ไหนมันก็ขัด ว่ามันผ้าอยู่เท่านั้นโดกันเลยหมวกขึ้นอยู่เลย
พูดเพิ่นสิมาแต่พูดไปน้องของ
เอาขอบคุณทีมงานดูแลอย่างดี ยกตัวอย่างอย่างน้อยสก่อนล่ำสมัยตั้งแต่กี้ข้างก่อนโบราณจนฮอดลูกฮอดหลานล่ำกินสมเมื่อบอสนาสีเจมาเมามาสอนสมัยก่อนนี่ล่ะศิริลักษ์เอ้ยสมัยก่อนฟังตะหมอลำก่อนโบราณทานจางมีงานหยังกะสร้างงานบุญงานบ่อนจากตะหมอลำก่อนมางานมาแห่หนังจังสี่บ่มีดอกคุณแม่ลำหมู่ลำวงลำกลางเบี้ยนแต่กี้แมนผีฝ่านั่งทรงแทนไทยแทนเสียงบ่เป็นเถาเป็นเรื่องคิดได้ลำไปจักว่าแม่นอันไหนหยุมหลังหยุมหน้านั่นแม่ลำผีฟ้าปัวหมู่คนโซ่พวกนางฟังนี่ขโสสอทำตามเรื่องผู้เป็นหมอลำเสียงกะทำทาทำทรงถือดาบขึ้นและกระปงวางลงกายบาเลี้ยวทำที่ทำทาเสียงใครในขัน เอาเมาสู่ฟังว่าการล่ำเริ่มมาจากไสเริ่มมาจากล่ำผีฟ้า ล่ำผีฟ้าคืออย่างเอิ่นว่าล่ำพิธีกรรม เก็บไข่ได้ป่วยอยู่คุณปูยาตาใหญ่บ่มีโรงพยาบาลบ่มีโรงหมอบ่มีอยู่บ่มียา ถือว่าเหตุผิด ผีให้ผีหน้าผีแถนเทพบุตรเทพดาหาผีฟ้ามาเสียงมาทาย มาขอขมาล่าโทษ ขันค้นไข่โฟลุกขึ้นฟ้อนใส่กะสิได้อยู่ดีมีแห้งสัตว์บัดเอ้าเล่นน้ำกันได้หล่ะเด้ สมมติให้น้องป้อนศิริลักษณ์ บ่มีแห้งมัน ไปยังจังบ่มีแห้งมันใหญ่พ่อมีแห้งแล้วมันไปยังจะบ่มีแห้ง เสียงเหมือนกันนะ มือหนึ่งถือดาบมือหนึ่งถือขันเอาเจ้าเป็นผู้ถือขัน ผ่าพาดบาปับเยืมผ่านะเสด็จพี่ โอ้ ดึงผ่าออกแค่นั้นแหละ <laughs> โอ้ยมัน ห่าวแต่เนาะปัจจุบันมาฉัน พี่นั่งมาพ่อพนันละเอาพนะ ห่าวแต่โยถึงหันบัญญัมกลับบ้านซ้ำ โอ้ ดอกจำปาเหน็บหูพ่อ อันนี้สมมุติว่าดอกจำปาได้ไหมนะ เชิญเด้อเชิญเด้อ ให้เจ้าจับมัน อันนี้ขันไข่ด้วยเอาหาเงินมาใช้ไข่ซะก่อน12 บาทเสลึง ยังให้มันขาดมันสิบ่สวงบ่เศร้า แต่ว่าเอาใช้หลายแต่ได้เป็นลอยเป็นพันแห่งสวงแห่งเศร้าไว้ ล่ำผีฟ้าให้สู่อีแม่ฟังซะก่อนย้อนยุค เชิญเด้อเชิญเด้อย่าแมวสีเมืองเอ้ย ให้เจ้าจับมันจับสั้นสั้นให้เจ้าตั้งเที่ยงเที่ยงละเด้ออายเองคอยเงย ห้ามขันเจ้าจับบ่มันสิผ้าขันตกแตกคอยสีน้ำพามมังให้คอเจ้าขาดกระเด็นละเด้ออายคอย โอ้เจียวมันบึงกันนะหมอลำศิริลักษ์กับหมอแค้นสุพัฒน์เนี่ยมาลำได้ลำดีแท้ เอาไปลำไม่เทวบุตรเทวดาถึงสวรรค์สันฟ้าฟังเบิ่งกันนะ พวกนางฟังอยู่ทั้งไตก็เสียงถามสวดสวดว่าโอ้ยเป็นน้ำหยังนอเจ้าอ้ายให้ไปพายลำโดม คอยไปถามเบิดแล้วแทนล้อแทนล้อจังว่าแทนล้อไทยทั้งพร้อมพอลอคน สังมาเป็นยุ่งยงคือเครือผักกูดสังมามืดแปดด้านคือฟ้าบ่บอมเบยแทนอายเองคอย โอ้ยผิดของต้องบนใดน้อเนี่ยพอเอ้ยพอหมอเอ้ยบอกมาก็สิอ่อนสิย่อมดอกมาสั่น มีผู้สอผู้ถาม <coughs> พี่ให้ก็บอกคำพี่หน้าก็บอกของ พี่น้องก็บอกเกี่ยวอยากน้ำผีพี่น้องซุ่มเจ้าบอกของการละเด้ออายเองคอย โอ้ยเฮ็ดจังไหนจังสีสวงสีเศร้า มีบอนไหนอีกบ่พอว่าสั่นมี ลบเอาได้ลาไปดาบแล้วเทศซี่ไปได้ซี่หามองมันถือมันต้องมันของมันค่านี่ ตันเหมียงตันเหมียง ตันบอลไหนเนาะ ตันบอลบวกต้องลอง เฟื่อยน้ำคล้องบอนงาไม่ย้อนย้อนเจ้าปันคู่ใส่ตอนตันทางมาปองเที่ยวละเด้ออายคอยเอ้ย มองมันผิดมันของมันต้องมันค่าแม่นผู้ใดมาปั่นคู่ตันปองหองเหนียงมองพอเที่ยวเนี่ย <laughs> สู้จะไปทางออกบ่เนี่ยปลาหยาข้า มองมันสำคัญนี่หลีกว่านั้นสู้จำได้บ่สู้เห็ดผิดพอเห็ดผิดพอ ผิดบ่ไหนหูจักบ่บอนหมอลำผู้ยิ่งกับบ่แค้นสุผัด เอากันไปฟัดใส่หมองกูอยู่สามเทียนสู้สีวันสีช่อมกูบ่
บอนหอมดอกมีแต่เสียวไปสี่ที่
เนี่ย โอ้ย สัมพ่อปู่ย่าตายแหกบอกแกนให้แกนหน้า <laughs> อันนี้แม่ลำแต่เข้าสมัยเก่าปัวคนแต่ว่าจนฮอดปัจจุบันเลือกลำนานแล้วแต่ก็มีบางบ้านลงเหลือยังอยู่บ่ให้หมู่พี่น้องฟังไว้เชื่อเอาเชื่อเอาฟังไว้เชื่อเอาเขา อนุญาตบาทคำในแม่เด้อ บาดนี้ฮอดฤดูแจกเข่าเดือน4เดือน3เดือน12กระตังกระถินดอกผาพวกหมอลำนี่น่ายางเที่ยวหาลำแต่สมัยเท่าหำเท่าหลงเท่าซอย จักบาดาหรือปล่อยเท่งห่างเวทีพองใช้ข้อ สมัยเท่าเก่า เอาเล่นบักเสียงของทางในกันได้ล่ะ เล่นคู่เล่นไข่ผู้ใดคู่ไข่บ่แข็งของทางในเสีย ต้นห้างแลนหาหลวดวันต่อเพิ่นล่ำมาจังไดพ่อใหญ่สอยกับแม่ใหญ่หลงสิเว้าสู่ฟัง ให้เจ้าเป็นแม่ใหญ่สอยคอยสิเป็นพ่อใหญ่หลงฟังเสียงพ่อใหญ่หลงล่ำขึ้นเล่าผ่านมาสอยเอ้ยสอยสอยเอ้ยสอยระวังให้ดีดีสอยเอ้ยสอยระวังให้ดินดีให้เจ้ารักษามีเจ้าไว้เด้อสอยลำกับคอยลำกับคอยมิมบ่มีซาไว้สำหรับรักษาถ้ากันถ้าแก่ให้จะคำเบิ่งแน่จะคำเบิ่งแน่ของอยู่ทางในบ่แม่นมันหายไปแล้วละบ่เท่าซอย ทางไม่ใช่สอยกับบ่คอยบ่อยากบ่กลัวบ้าสอยก็คิดอยากหัวและอยู่ในแขวโคกสมบักหลงหัวโปกสีมาเสียงของกูมันสิยากยังบูเอื่นขึ้นนี่ก็ได้ เกิดเถียงกันยังไงกูเก่งมึงดีพวกคนฟังนี่กะตีขากันทั้งลุมจักผู้เฒ่าจักผู้หนุ่มไทยไผ่ไทยมันพวกหมอลำกะเถียงกันจอนสินจอนผ่าไม่ใช่สอยตบหน้าพอใหญ่หลงสามที่แม่ใหญ่สอยแล้วพอตีพอใหญ่หลงปากเลียดพอใหญ่หลงเล่เขียดบ้าบอหมอสมกันเลยติ่นกำนุ่มแม่ใหญ่สอยสามเถือ มันก็มีดีอยู่ในสมัยก่อนพิษกันเนี่ยเต้นกำนุ่มเลย <laughs> อันนั้นเป็นลำแต่เข้าสมัยเก่าโบราณพอใหญ่หลงลำใส่แม่ใหญ่ซอยคุณแม่เอ้ยยากอยู่ดอกสิหาฟังได้ก็สมบุคอยยากอยู่สัทธาพลเรียกมาลำมาทำข้าวทำอ่างนั่นแม่นสมัยยางออกเที่ยวหาลำ